จอนก่อนเขาเข้าป่าที่ราบเขาไปแบกปืน พักผ่อนตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นบ้านกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลาง
ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับเกินความคาดหมายนะครับอสมเรามาร่วมกันเยอะจริงๆนะครับ ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ เต้นได้นะครับลุกขึ้นเต้นได้นะครับ วันนี้อสทางโรบินสันเปิดให้เรา ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ไม่เกินบ่ายสอง <laughs> เราเปิดเพลงให้แค่นี้นะครับ
อดทนมานาก็เป็นเวลาช้า
คนละหนึ่งชิ้นนะครับ คนละหนึ่งชิ้นนะครับ ใครรับขนมไปแล้วนะครับ อย่าลืมเอาช้อนไปด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับทานไข่ก็ไม่ต้องใช้ช้อน นะครับ ผมขออนุญาตนะครับ คนไม่รับเบรกมารับเบรกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามีช่วงต่อนะครับ ให้สำหรับคนที่ยังไม่รับเบรกก่อนนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่รีบกลับก็ร่วมสนุกเต้นก่อนได้นะครับ แต่พิธีกรเต้นไม่เป็น
ฮัลโหลเอามาเต้นกันเลยค่ะอสม ไอ้ตุ๊กทำไมไม่ออกมาวะ แกเอาถ้ารหัสเต้นๆทั้งหลายคนเชิญข้างหน้าค่ะ เชิญข้างหน้าเลยนะคะ
อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลยที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเพชรใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาปลื้มใจ
มีใครยังไม่ได้รับขนมไหมครับ ยังอยู่แค่แถวนี้เนาะอ่ะเข้าแถวก่อน สำหรับคนที่อยู่ในที่นี้ นั่งรออีกนิดนึง <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ เราเรามาร่วมกันเนาะและแบ่งปันนะครับ ทานด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คยอดก่อน หิวแล้วผมก็หิวเหมือนกัน ถ้าใครไม่ไม่ทาน ขอบคุณท่านประธานอำเภอนะครับที่